ว่าฉันไม่ดีมาบอกตอนนี้มัน
เปิด AEC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นหยังสัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ จังให้อ้ายรอ สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจั่งใดเด้สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่ เปิด AEC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นหยังสัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ ยังให้อ้ายรอ
ไทยประกันชีวิตแผนประกันสูงวัยไร้กังวล
พร้อมฟรี Wi-Fi ระหว่าง
สำคัญครับ หน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงานทางด้านวิจัยในสังกัดกระทรวง อว คือ สวทช นะครับ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ลงนาม MOU กับ
ที่ไม่เคยถามแล้วเป็นไงคนที่สองคือใคร แค่นั้นฉันไม่ทำอยากย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อย่าไปคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจแค่ได้แต่ตบปากตัวเอง อยากย้อนเวลาไป on that day อยากกลับไปลบ everything I say เพราะคนเดียวที่
พ่อใหญ่ฮีโน่ สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงก็ซื้อมาให้เจ้าละเด้อ อยู่ในห้องน้ำหั่น สูตรถูโตเหมาะขนาดเลยสำหรับเจ้าน่ะ ยาสีฟันแอตตาแซนก็อยู่ในถุงเดียวกันนั่นละ
แต่ก็รู้เอง จับได้เมื่อไรก็โป๊ะเชะจะอัดให้โชะเดะให้เละเป็นโจ๊กให้โลกมันแกว่ง จะอัดให้นกให้เจ็บให้เพลียเสียแรง ให้สมที่แกล้งให้เจ็บหัวสนา จับได้เมื่อไรก็โป๊ะแชะ
ที่โดนัลด์ทรัมป์ มีนโยบายที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับ โลกเสรีหมายความว่ากับ รูปแบบของการค้าการขายและการเงินทุนที่เป็นเสรี มันก็เลยจะทำให้โอกาสที่ จะ
ที่บอกว่าขอเจรจาเรื่องผลประโยชน์ก่อน เขตแดนคุยไปก็ไม่จบเสียเวลาคุยเรา
เป็นไปตามที่ธนาคารสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www
นะคะ ใครที่ออกกำลังกายเช้านี้เนี่ยก็ได้สดชื่นกันละค่ะ ตั้งแต่เช้า
เวรจริงๆ
还不如不见你，命不能留。
ทำเพื่อเธอให้เธอตามต้องการทำอยู่นานเพื่อเธอคงจะเห็นใจ ทำให้เธอไม่เคยทำให้ใคร มีเท่าไร ก็ลงไปเท่านั้น แต่ไม่มีความหมายอะไรเลย เมื่อเธอไม่
เข้าโรงเรียนในช่วงเช้าคุณผู้ฟัง เสร็จจากนั้นก็เร่งเข้าเมืองกันการจราจรหนาแน่นเลยนะครับ แต่ว่าขยับมาดูเรื่องของราคาทองคำเปิดตลาดแล้วนะครับ ตอน9:03 น
وأشفقن وحملها الإنسان คืออัลลอฮ์ลงมาแล้วอามานะ
140 นะครับ นะหรือว่าช่วงก่อนปี 40 หรือว่าหลังปี 40 เนี่ย
เพราะเราคนแค้นจนยากถ้อยคำรับรักจากปากของเธอ คงทำให้เราเพ้อไปคนเดียว
ผมแบงค์ชาติค่ะ
นักเล่นทองก็ใจร่มๆแล้วกันนะคะ มีขึ้นก็ต้องมีลง
นะที่ช่วงดีเจตอนเที่ยงเนี่ย
สถานี รู้ดีว่ามันต้องหนัก เมื่อคนรัก นายแนงแบ่งปันหัวใจ สร้างความเศร้าตรม สั่งสมความช้ำภายใน เมื่อหนุ่มคนรวยเมืองไกล มาซื้อหัวใจ ของเธอไป ครอง แพ้ตั้งแต่ไม่ทันได้รบ ต้องยอมสยบ ศึกลับ
วาระเที่ยวนี้เพราะว่ามันไม่ได้สูสีนับคะแนนต้องมีการรีเขามีการประท้วงอะไรนะครับ
ไม่ต้องเลย
แล้วก็โดยเฉพาะใน7
และไม่ได้ทำให้ไทยเสียดินแดนใดๆ เพราะเกาะกูดอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทย 100%นี่ และจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ สาระสำคัญใน MOU ปี 2544 เป็นเพียงการตก
ตัวขาดใจ เพราะหัวใจ ที่มันอ่อนไหวไม่เคยได้รักจากใคร เสียที
104.25 MHz คลื่นรับ ต่อจากนี้
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว แล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียม ตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นจะหมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันชักไม่มั่นใจ ก็ถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว ก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา